สวัสดีครับ สวัสดีครับนานๆทุกท่านนะครับผม <coughs> อยู่ผมเช่นเคยนะครับผมเกซ่าพาตะลุยนะครับผมวันนี้เราก็ มาเรายิงปลาเหมือนเดิมนะครับผมเรามาเช็คหมาย ประตูลาดโดกันหน่อยนะครับผมเมื่อกี้เราแวะที่ประตูปลาไห่แล้วนะครับผมว่า น้ำแรงอยู่แต่ว่าไม่มีตัวขึ้นนะครับผมแต่ว่ามา ดูที่ประตูลาดโดกัน จะมีตัวขึ้นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวถ้า มีตัวขึ้นยังไงว่าจะไปสะพานป่าม่วงนะครับผมเดี๋ยวว่า ไปรอดูตรงนี้สักพักนึงครับผมว่ามีตัวหรือเปล่านะครับผม <coughs> จะได้มีช็อตยิงนะให้นะได้ชมกันหรือเปล่านะครับผมช็อตปลาผุดนะครับผม ช่วงนี้น้ำมันก็ ขึ้นลงๆครับน้ำเริ่มลงแล้วนะครับผมแต่ปลามันก็ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับแถวนี้นะครับผม ไปหรือว่าจังหวะเราไม่ดีนะครับผมเมามาไม่ค่อยได้เจอนะครับผมคราวแล้วมาเจอก็ได้ยิงไป2 ที 3 ทีนะครับผม ไป วันนี้ไม่มีคนยิงเลยนะ เงียบเลย ไม่รู้มีตัวเข้าหรือเปล่าแต่เมื่อวานก่อนมีคนลง มีคนได้อยู่นะครับผม น่าจะมีตัวเข้าอยู่วันก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับผมไปติดตามชมกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมไป เอาไปครับผม ที่ลูกแรกยิงทางนู้นนะติด น่าจะหินข้างล่างนะ ขาด เครื่องขาดนะ หมอติดเอาขึ้นเลยน่าจะเป็นขัดอยู่ โดนต่อครับผม เอาลูก40มา2 ลูกเลย มีแต่ลูก35เลย อยู่แล้วก็ติดเลย ขึ้นสวยด้วย มี2 ตัวอีกตัวไง ให้โดนคน ลูกออกครับคน ขึ้นริมๆเลย ขี่น้ำบุ้งด้วย ดูต่อครับที่ยิงมันน้ำบุ้งเลยเดินไปเปลี่ยนลูกดอกใส่ลูก40มันขึ้นตรงนี้นะผม อุ้ยขึ้นได้สวยเลย ไม่โดนเหรอ อะไรวะ ครับผมโดนต่อนะ กี้เรายิงนะตรงนี้นะขึ้นตรงนี้ ให้ห่างไปนะครับผมแล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลย มีอยู่ขึ้นอีกตัวนะตรงแง่ผักตรงนั้นนะครับผมแต่ว่ามัน ตรงนี้มันเป็นบ้านคน หมามันเห่านะเราก็ไม่อยากเข้าไปนะครับผม จะแห้วบ้างดูวันนี้นะครับผมออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว ได้ยิงไว้กี่ทีนะครับผมไป มารอดูต่อ เดี๋ยวดูตรงนี้ อีกแป๊บหนึ่งนะครับผมถ้า มีตัวขึ้นแล้วก็ล่นไปนู่นนะ ล่นไปเรื่อยครับจนถึงบ้านนะครับผมไปเดี๋ยวชมมันต่อครับผมไป ขึ้นไวเลย ที่นั่งนู้นมาขึ้นตรงนี้ครับผม นี่ใกล้ๆเพื่อจะมานั่งมาจอดรถมันขึ้นเลย ขึ้นสวยซะด้วย ไม่รู้จะขึ้นอีกเปล่า แต่ฝั่งนู้นเป็นผักหมดเลยนะตัน ปลาที่ผมน่าจะขึ้น จะขึ้นตรงไหนเท่านั้นแหละ กะแล้วต้องออกมาขึ้นนี้ ไม่ไป ขึ้นไม่ไป ถ้าอยากจะขึ้นแต่ว่าไม่ขึ้น